วันนี้ขอเสนอนิทานเรื่องนกนางแอ่นเตือนภัย เป็นนิทานที่ให้ข้อคิดสาระดีๆ และคติสอนใจเป็นอย่างดี สำหรับเพื่อนๆน้องๆทั้งหลาย การครั้งหนึ่งในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีนกนางแอ่นที่อาศัยอยู่บริเวณหมู่บ้านแห่งนี้มันอยู่รวมกันกับเหล่านกทั้งหลาย มันบินผ่านสวนของชาวบ้านแห่งหนึ่ง มันสังเกตเห็นชาวบ้านกำลังหว่านเมล็ดพันธุ์ป่าน เมื่อมันเติบโตขึ้นเป็นต้นป่าน ต้นป่านเหล่านี้สามารถนำมันถักทอเป็นแหและบ่วงกับดักนกได้ ซึ่งจะเป็นอันตรายกันนกทั้งหลายได้ นกนางแอ่นจึงรีบบินกลับมาหายังเพื่อนฝูงของมัน มันมาเตือนเพื่อนนกทั้งหลายว่า เจ้านกทั้งหลายอย่ารอช้าอยู่เลย พวกเราจงรวมตัวกันไปจิกเมล็ดป่านที่ชาวบ้านเขาหว่านเอาไว้ให้หมดเถอะ ก่อนที่มันจะเติบโตเป็นต้นอ่อน แต่พวกนกกลับไม่สนใจในคำบอกกล่าวของนกนางแอ่นเลยสักตัว ต่อมาไม่นานเท่าไร เมล็ดพันธุ์ป่านที่ชาวบ้านได้หว่านเอาไว้มันเริ่มเจริญเติบโตจนกลายเป็นต้นอ่อน เมื่อนกนางแอ่นเห็นเขามันก็ได้บินมาเตือนพวกนกทั้งหลายอีกครั้ง พวกเราจงรีบบินไปจิกกินต้นอ่อนของต้นป่านกันเถอะมันยังไม่สายจนเกินไป แต่ก็ไม่มีนกสักตัวสนใจในคำพูดของนกนางแอ่นเลยสักตัว แถมยังทำท่าทางรำคาญและได้ตวาดกลับไปว่า ถ้าเจ้ากลัวมากเจ้าก็ไปหากินที่อื่นซะ ดังนั้นเจ้านกนางแอ่นก็บินอพยพหนีไป ต่อมาไม่นานต้นป่านที่ชาวบ้านหว่านเอาไว้ได้เจริญเติบโตและสามารถถอเก็บเกี่ยวได้ ชาวบ้านได้นำมาถักทอเป็นแหเป็นตาข่ายสำหรับดักนก ชาวบ้านได้นำเอาแหและตาข่ายมาดักนก พวกนกทั้งหลายต่างพลาดท่าบินไปติดตาข่ายกันหลายตัวเป็นที่น่าเวทนาและน่าสงสารเป็นยิ่งนัก ในที่สุดเจ้าพวกนกที่ถูกจับได้ มันก็สำนึกถึงคำเตือนที่นกนางแอ่นเคยพูดเอาไว้ แต่มันก็สายเกินไปแล้ว และมันได้พูดว่าถ้าเราเชื่อนกนางแอ่นเสียแต่ทีแรก เราก็จะไม่ถูกจับมาแบบนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเฝ้ารอให้ภัยมาถึงตัวก่อนจึงคิดแก้ไข